Omelet Kids Club อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ อยู่กับช่อง Omelet Kids Club นะคะ วันนี้นั่งทำอะไรกันอยู่คะออมเล็ตเฌอเบ็ท
นั่นมาเก็บปลาค่ะ
เอาปลาเหรอ วันนี้ซื้อปลานี่พ่อเอ็มเขาทำตู้ปลาไว้นะคะ ทุกคน
ใหญ่มาก
ใหญ่มากๆเลยนะคะ
จากหางนกยูงเล็กๆของออมเล็ตนะครับนี่กลายเป็นเบอร์เริ่มเทิมแล้ว
เดี๋ยวมือหัก
เดี๋ยวมือโดนมีดบาดค่ะลูก
เดี๋ยวมือหัก
คือพ่อเอ็มสั่งมาพ่อเอ็มก็ไม่รู้มันจะตายหรือเปล่าเนี่ยจะลุ้นกันนะครับผม
มา เพราะว่ามัน
มันตายนิดๆเดี๋ยว
ขึ้นรถตู้มาใช่ไหมพ่อเอ็ม
ปลาที่เราเลี้ยงคือปลาอะไรครับออมเล็ต
ปลาหางนกยูง
เอา
ปลาทอง
มาเอามั่วเลย ดูนะเปิดมาลุ้นมันจะตายหรือเปล่านะ
มั่วไหม
อุ้ย
อุ๊ยอุ๊ย อุ๊ยมันหายใจออกไหมอยู่ในนั้นนะพ่อเอ็ม
ไม่รู้เหมือนกันอะ เขาน่าจะใส่น้ำยา
หายใจไหมหายใจออกไหมออมเล็ต
เห็นเดินอยู่เห็นเดินอยู่
อุ้ยทำไมน้ำมันเป็นสีเหลืองอะพ่อเอ็ม
เขาน่าจะใส่น้ำยาออกซิเจน
เหรออย่างนี้เราเอาไปผสมกับน้ำได้ปะ
ไว้ด้วย แต่ว่าเรามีข้างนอกอีกตัวหนึ่งด้วยนะ
มีด้วยเหรอ
เราก็จะเอามารวมกัน
อ๋อตัวเก่าเหรอพ่อเอ็ม
ใช่ออมเล็ตพาไปดูได้ไหม
ปลาของพ่อเอ็มนะอ้าวอยู่ตรงไหน
นี่อันนี้ปลาหางนกยุง นี่ปลาหางนกยุงอยู่นี่เอ้ยอันนี้ปลาทองค่ะตัวเก่าอันนี้ลูกปลาหางนกยุง
อยู่ตรงนี้เหรอ อ๋อ อืม แล้วไงต่อคะลูก
อันนี้ก็ปลาหางนกยุงแล้วตัวเมียมีแต่ตัวผู้นะคะปลาหางนกยุงอันนี้ไม่รู้ว่าตัวเมียหรือตัวผู้เพราะว่ามันเป็นลูกปลาแล้วนี่
เดี๋ยวจะย้ายไปอยู่นู่นเหรอ เหรอ ไหนอะไม่เห็นมีเลย
ลูกปลาเนี่ยลูกปลาเนี่ยมันเป็นลูก
ไม่เห็นนะอ๋อ
ปลาลูกปลาเนี่ยลูกปลา
เห็นละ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 ตัวน้อยๆใช่ไหม
เห็นไหมเห็นไหมบินอยู่บินอยู่นี่
ตัวนี้อ่ะดื้อมากตัวนี้ดื้อ
แม่อูซูม
ไม่
มาก
แม่ว่าตัวเนี้ยดื้อกว่า
ดื้อ
ตัวเนี้ยดื้อกว่าเยอะ
มาดื้อกว่าเดิมอีก
โอ้ยใช่ไหมออมเล็ตตัวนี้ดื้อไหมตัวเนี้ยดื้อสุดละไปดูข้างในดีกว่าลูกไป
พี่เป็ดดื้อมาก
โอเห็นยังเดี๋ยวเราจะเอาตัว
ยัง
ไม่ตาย
นั้นมาด้วยนะตัวนั้นน่ะมันเป็นลูกมัน
เหรอ
ล่อแร่มันเกือบตายนะเพิ่มรักษามันมาได้
มา
พ่อเอ็มเป็นหมอเหรอ
โอ้โห มันขี้แตก
ไหนขอดูหน่อย
โอ้ลองซูมเข้าไปดิ
โอ้โหมันขี้แบบเยี่ยม
เฮ้ย
โอ้ยแต่มันสวยไหมมันสวยไหมมันสวยไหม
โอ้ตัวสควิดเกม
อุ้ยนี่ไงขี้มัน
หางสวยมาก
เดี๋ยวเพิ่มขอไปล้างมือนิดนึงนะ
เหม็นไหมออมเล็ตลองดมให้หน่อยได้ป่ะออมเล็ตดมดิเหม็นไหม เหม็นไหมเหม็นไหมออมเล็ต
ได้กินแต่กินอะไร
กลิ่นไอ้นี้มันหรือเปล่า
วิตัวอ้วนตุ่มๆมากเลย
อุ้ยทำไมตัวใหญ่จังอ่ะมันเป็นหนองหรือเปล่าอ่ะออมเล็ต
โอ้มันเป็นวุ้น
อ๋อหัวมันเป็นวุ้นเหรอ
ทุกคน
โอ้
โอ้
พ่อเอ็มจะจับเหรอจับแล้วพาน้องเข้าไปเหรอ
น้ำมันเหลืองอ่ะเพราะมันฉี่แตกวะเนี่ย
ไม่ได้เท
เอาปิดฝาเพิ่มหน่อยปิดฝาเพิ่มหน่อยปิดฝาเพิ่มหน่อย
ปิดฝาพ่อเอ็มหน่อย
ฉี่แดด
นี่
มันฉี่แดด
เอาเพิ่มจะวางนะ
มันฉี่แดดดูว่าดู
แต่เพิ่มจะเอามันเข้า
นี่นะ
สีฉี่เหลือง
เลยนะ คนเพิ่มตื่นเต้นว่ะ
พ่อเอ็ม ให้พ่อเอ็มใช้มือเลยเหรอ
แม่อุ๊ช่วยถ่ายหน่อยถ่ายข้างบนเนี่ยเอาเลยหลบแสงหน่อยลูกหลบแสงหน่อย
ป้าเ
อ่ะ
ม็ดจับให้
นี่นะครับนี่ซูมเข้าไปดูแม่อุ๊ลองซูมเข้าไปดูดิลองซูมเข้าไป
ลองเข้าไปดูนะ
นี่ดูน้องกระดุกกระดิกกระดุกกระดิกกันเลยนะ
อุ้ยดูน่ายักษ์อ่ะน่ายักษ์อ่ะ
เพิ่มจะลองจับกันนะ โหน้ำมันค่อนข้างอุ่นนิดนึงนะ
อุ้ยน่ายักษ์อ่ะ
สีดำสควิดเกม
ป้าเดี๋ยวป้าเปิดจับขี้เลย
อุ้ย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  เดี๋ยว
อันนี้ตัวที่หนึ่งนะครับ
ตัวที่หนึ่งอุ้ยทำไมมันมีสองตัวพ่อเอ็ม
ตัวที่สองอันไหนตัวเมียคะพ่อเอ็ม
อ๋อมันเป็นไอ้นี้กันลูก
เพื่อนกัน
แฟนกันเป็นแฟนกัน
เนี่ยมันเป็นแฝด
แม่อุ้ยตัวมาแล้ว
ไหนไหน อุ้ย
อีตัวน่ารัก
น้ำต้มยำเดือดพอดีเลย
อีตัวน่ารักนะป้า
อุ้ย
เดี๋ยวมันไม่ค่อยชินนะครับ
ตัวเท่าไหร่คะเนี่ยพ่อเอ็ม
มันไม่ค่อยชินโอ้
ตัวเท่าไหร่คะ
หลายตังค์อยู่ครับ
เหรอ
นี่เดี๋ยวก็
สาเหตุที่พ่อเอ็มน่ะไม่มีตังค์ใช้นะ
คุณแม่โอ้มาดูข้างๆอ่ะมันสวยมันตัวข้างๆ
เนี่ยมันชอบตัวนี้หางสวยมาก
เห็น เห็นนั่นเห็นไหม
แม่โอ้ลองกดเปิดไฟดิแม่โอ้
หนูชอบตัวเจ็ดเบบี
กดปุ่มสีน้ำเงินเปิดไฟ
ชอบ
นี่เหรอ
ตัวนี้คือตัวเจ็ดเบบี
กดไม่ลงอ่ะพ่อเอ็มอ๋อมีไฟด้วย
กดลงไป
โอ้ย เจ็บจ้า
แสบตาไหม
แต่เพิ่มจะเอาไอ้เบบีมารวมไม่รู้มันจะไหวไหมเนี่ยตอนนี้ต้องให้มันปรับสภาพก่อนนะ
พ่อเอ็ม
พ่อเอ็มน้ำอย่าเพิ่งทิ้งไหม
มัน
เบบีเหมือนสี
ไม่เป็นไรทิ้งไปเลย
นี้เลย
เหรอ
เบบีเหมือนสีนี้เลย
โอ้ตัวสีแดงดีมากเลยอ่ะดูดิแม่โอ้สีมันแดงดีมากเลยนะ
สวยสวย
เบบีน่ารัก
ไม่ไปดูมุมข้างหน้าดิข้างหน้าตู้ดิ
ไม่เอา
ไปดูข้างหน้าตู้ดิตรงที่ออมเล็ตอยู่อ่ะ
โอ้ย ช่วยขนาดนั้นเลย ช่วยขนาดนั้นเลย
ขนาดนั้นเลยเหรอ ดูเชเบตเนี่ย
เฮ้ยมันมาหากันวี
ไหนดู
หนูชอบตัวไหนอ่ะ
ชอบตัวนี้อ่ะ
พี่ชอบตัวนี้
ชอบตัวเจ็บเบบี
ตั้งชื่อให้มันหรือยังลูกตั้งชื่อ
อ่ะพี่ใช่ไหมเอาตัวไหนตัวนี้ใช่ไหม
เอาตัวนี้ใช่
ตั้งชื่อว่าอะไรดี
ชื่ออะไร ตั้งชื่อว่าอะไรดีออมเล็ตลูก
บาชูน่าไหม
โอ้มาแล้ว
ปลาทูน่า
อุ้ยลงมาแล้ว
อุ้ยพ่อเอ็มมาแล้วพ่อเอ็มไป
นี่ตัวน้อย
ปล่อยแล้วพ่อเอ็มจะปล่อยแล้วนี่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 
Okay.
ลอยมาก
เนี่ยเหรอตัวนี้เหรอ
ตัวน้อย
อุ้ยไม่น้อยนะเนี่ยใหญ่อยู่นะเธอ
หนูชอบตัวน้อยพี่เหม็น
ตัวเล็กนิดเดียวเอง
แล้วมันจะโดนกินไหมเธอ
เอาอันไหนหนูเอาตัวน้อย
มันไม่โดนหรอก
นี่สีเหมือนตัวนี้เลย
น่ารักนี่ตัวใหญ่มาก
พี่แม่พี่เหม็นเอาอันไหน
เห็นไหม
พี่
แป๊บนึงเบาๆเบาๆ
แม่จะชื่อตัวไหน
เบาๆ
เบาๆพี่ออมเล็ตบอกเบาๆพี่ออมเล็ตคุยกับน้องหน่อยจิลูก
พี่ แม่จะชื่อตัวไหนหนูจะ พี่แม่
แม่อุ้ชอบตัวไหนอ่ะ
แม่ไม่ชอบเลยสักตัวเลยลูก
ออมเล็ตตั้งชื่อให้หน่อยดิ
งั้นเฌอเบ็ทจะตั้งในตัวเล็กพ่อเอ็ม
ใช่หนูจะ
อ่ะ
ตั้งสีนี้นะ
ตัวเล็ก
มันตั้งชื่อว่าปลาทูน่า
แม่ตั้งแบบ
ไม่สวยเลย
ไม่เอาไม่ตั้ง
ตั้งชื่ออะไรดี
โอ้แต่สีเขาสดมากเลยไม่รู้
เอาไม่ชอบ
สวยเนาะเพราะโดน
หนูชอบสีนี้
ไม่เขาไม่แสบตาหรอเราเปิดไฟอ่ะ
ไม่แสบตาเราโอ้ดูไอ้สีไอ้ตัวเปียกนี่ดิ
อ๋อ ร้ายนะเนี่ยท้อง
กินได้ไหมเนี่ยกิน
เฮีย
อืดมากเลย
ได้ไหมเนี่ย
รถติดเดียวได้
ดูดิ
ไอ้สีดำนี่ต้องชื่อว่าผู้คุมผู้คุม
ชอบตัวนี้
ผู้คุมแล้วตัวแดงอ่ะ
โกโกวา
ตัวแดงชื่ออะไรดีอะสวยดีนะตัวแดง
ตัวร้าย
แล้วตัวนี้อ่ะคือตัวอะไรอ่ะ
ตัวจิ๋วตัวจิ๋ว
ดูนะ
ตัวเตี๋ยวตัวอะไรอ่ะ
ดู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 
เนี่ยเดี๋ยวมันช่วงเราเปลี่ยนน้ำแรกๆมันจะตื่นเต้นแมว
ตัวเตี๋ยวอะไรอ่ะ
ใช่ไหม
ใช่มันจะกลัว
จิ๋ว
ดูเจ้าตัวนี้เด้เจ้าตัวนี้
ไอ้ตัวเปียก
หนูชอบตัวนี้อ่ะ
แล้วแม่โอ๊ตมันเอาถ่ายมุมข้างมาเพิ่มถ่ายให้
หนูชอบเจ้าตัวเปียกอ่ะ
พ่อเอ็มถ่ายให้หน่อย
นี่มาดูมุมข้างเพื่อนๆนี่เพื่อนๆดูดิ
ตัวนี้ต่างกันมากตัวนี้ต่างมาก
เห็นไหมสีสดใสมากเลย เห็นไหมดูดิเห็นไหมไอ้ตัวแดงด้านหลังอะสวยมากเลยเห็นไหมมันไม่ใช่สีส้มนะมันเป็นสีแดงเลยเนาะเห็นไหม
สวย
ทำไมชอบสีดำอ่ะ
ดูหน้ามันดิโอ้ดูหน้ามันดิ
เหมือนปลาคาร์ฟเลยสีเดียวกับปลาคาร์ฟตัวดำ
น่ะ
อ๋ออันนี้มันเป็นผู้คุมแบบหน้า
สวยนะ
ไ
หน้าวงกลมเลย
ตั้งชื่อว่าอันนี้ไหม
อ้ตัวจิ๋วนี่ไม่รู้มันจะรอดหรือเปล่านะ
เฮ้ยมันอยากเข้ากล้องอ่ะพ่อเอ็มมันมาว่ายมาหากล้อง
เดี๋ยวเราต้องให้มันพักผ่อนก่อน
ตั้งชื่อตัวนี้ไหมอ่ะ
เฮ้ยชอบแบบอย่าไปแกะดิ
จะโอ้ยจะไปแกะโฟมทำไมอ่ะโหอยู่ๆก็ไปแกะโฟมเล่นน่ะแม่วุ
โอ้เรียบร้อยแล้วเนี่ย ไปแข่งทำไมอ่ะ
ทำไมมือบอลอย่างเงี้ย
โดนตีไหม
ฮะทำไมเป็นคนอย่างเงี้ย
โดนทำโทษเลยพ่อเอ็มทำโทษเลย
ของเขาอยู่ดีๆไปแกะเขาทำไมแบมือมา
ทำโทษเลย
แบมือมาเลยทำไมมือไม่มือบอลอย่างนี้ ตีด้วยสายออกซิเจนเลยแบมือมาเดี๋ยวนี้ แบมือมา เร็วๆแบมือมาตีเดี๋ยวนี้ แบมือมาเดี๋ยวนี้
การเลยพ่อเอ็ม
ออมเล็ตอย่าไปแกะอะไรนะทำไมน้องเฌอเบ็ทดูดิดูดิโฟมมันอยู่ดีๆก็ไปแกะมันน่ะ
เป็นรูเลยอ่ะดูดิเท่านิ้วเลย
เบ็ดตื้อ
โอ้โห นี่ก็คือปลาใหม่ของออมเล็ตนะครับเพื่อนยังไม่ได้ตั้งชื่อเลย
ตัวนี้ก็คือแบบ
เพื่อนๆลองช่วยกันตั้งชื่อหน่อยแล้วกันนะมันน่าจะตื่นเต้นกันอยู่นะครับผมมันก็กลัวๆกันอยู่นะ
จิ๋วมาก สีดำ สีดำเป็นผู้คุมวงกลมไง
โอเคแล้วก็ปล่อยให้มันพักผ่อนก่อนดูน้ำดิดูน้ำดิเพื่อนๆ
มันยังออกกล้อง มันยังออกกล้อง มันโชว์ตูดให้
เพื่อนก็อยากดูให้มันสวยๆนะ
อยากรู้ว่าตัวเมียหรือตัวผู้อ่ะพ่อเอ็ม
วันหลังอย่าทำอีกนะคะรู้ไหม รู้ไหมคะสอนน่ะเข้าใจไหมพยักหน้าสิ พูดสิคะ ของมันอยู่ของมันดีๆไปทำร้ายมันทำไมไปทำลายข้าวของไม่ได้นะคะรู้ไหมคะมือพยายามอย่ามือบอลเข้าใจไหมคะ ออมเล็ตด้วยรู้ไหม เดี๋ยวให้ออมเล็ตตั้งชื่อก่อนนะแล้วเราจะมาอัปเดตนะว่า
พ่อเอ็มพ่อเอ็มพ่อเอ็มตัวไหนตัวเมีย
คะ เพิ่มก็ดูยังไม่เคยดูเพศ
เอาแบบว่าสีเมีย
แต่เชื่อไหมออมเล็ตปลาทองนี่มันเลี้ยงยากมากเลยนะพ่อเอ็มก็ไม่มั่นใจว่าจะเลี้ยงแล้วมันจะรอดหรือเปล่านะครับต้องรอดูอาการดูก่อนนะ
อันนี้เลี้ยงปลาคาร์ฟได้ตัวหนึ่ง
เนี่ยก็2ตัว3ตัวนี้ก็เกือบเต็มตู้แล้วนะครับโอเคก็ประมาณนี้นะครับมาถ่ายคลิปปลาทองนะส่วนปลาของน้องยูออมเล็ตเหลือรอดไหมเนี่ย
เหลือ
เหลือกี่ตัว
ไม่เหลือตัวเมียแล้ว
ฮะ
ไม่เหลือตัวเมียแล้วเอาแบบว่าน่าจะตัวที่คลอดออกมาน่าจะมีตัวเมียสักตัวนะ
อ๋อมันมีล็อตลูกปลาอยู่นะเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตกันนะว่าล็อตลูกปลาของออมเล็ตเป็นยังไงที่ออมเล็ตช่วยชีวิตไว้ใช่ไหมคะไหนรู้จัดฟันสีอะไรเนี่ยตอนนี้
จะสีอะไร
สีชมพูนะครับสวยมาก
มีน้องตัวหนึ่งที่มันเป็นลูกค้า
น้องเชเบต น้องเชเบตเสียใจไหมโดนว่าน่ะเสียใจนะไม่เป็นไรวันหลังจะทำอีกนะคะอ่ะเดี๋ยวให้น้องเชเบตตั้งชื่อลูกปลาด้วยนะครับ
ตัวนี้หัววุ้น
น้องเบตตั้งชื่อตัวเล็กให้หน่อยดิ
ตัวเล็กเหรอไอเปียก
ไอ เปียกเหรอน้องเชเบตตั้งชื่อว่าอะไรดีน้องเชเบตลองตั้งชื่อนะคะน้องเชเบตเขาอารมณ์ไม่ค่อยดีนะ
ปลาทูน่า
โอเคครับก็ประมาณนี้นี่คือผู้คุมนะครับโบโกวาโกชีพิยาเซมิตาโอเคคลิปนี้ไปละเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายออมเล็ตตั้งใจเลี้ยงมันนะคะ
ซากุระไหม
เราจะยังไม่ให้ปลาให้อาหารนะครับเราต้องพักไว้ก่อนนะครับผม
ไอเอ็มตัวนี้ชื่อ ซากุระไหม
โอเคคลิปนี้เพิ่มไปละบ๊ายบายชื่ออะไรก็ได้เดี๋ยวลองตั้งดูนะครับเพื่อนๆอยากตั้งก็ช่วยกันโหวตมานะครับ อุ้ยดูน้องจิดูน้องจิ
หัววุ้นมาก
ดูน้องจิดูน้องจิน้องแง่จังเลยดูน้องจิ ดูน้องจิดูน้องจิ